L 3ตัวเลยอะ
<chuckles> จิ๋วแต่แจ๋วเออ
อยู่แต่แจ๋วอะ <laughs> ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ตัวนึงตัวนึง สวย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 
อืมว้าระเบิด <chuckles>
เดี๋ยวผมยิงป้อมก่อนเดี๋ยวผมยิงป้อมก่อน
โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งโอ้โห <laughs>
แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมปาระเบิดไฟผมปาระเบิดไฟไล่ไล่
อุ้ยมาทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้สีส้มตอนนี้น่าจะเหลือ
มาสิ มาดิมาสิมาสิ <laughs> เดี๋ยว
เอ้ยเอาอะ ได้นะกดได้นะ
ครับ
เย้
3 2
โอ้ my god
โอ้เพื่อนกำลังลำบาก เออ <chuckles> อ๋อนี่เพื่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติด อะไรอะไรอะไรเออ
ระเบิดแล้ว ช็อตแล้วช็อตแล้วช็อตแล้วยิงได้ยิงได้สวยสวยสวย
โอเคเยี่ยม
เอาได้ปะเอาได้ปะเออ
สตีลเลย
เยอะไว้เยอะไว้ มา เดี๋ยวมันปาควันมามันปาควันมาเดี๋ยวผมรออยู่ด้านหลังเอ้ยมีคนสลิงขึ้นมีคนสลิง
โอเค โอ้ยมีคนสลิก <laughs> โดนระเบิดไปดิอ้าว หนีถึงด้วยไง แล้วคือถึงคนแรกเนี่ย <laughs> โอเคโอเค
ตัวใหญ่กับตายตัวใหญ่กับตาย
ตาย
สวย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 เหลือตัวอะไรมั้ง
ตัวเล็กตาย
ตายตายตาย
โอ้
สวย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  ต้องการแล้วต้องการแล้ว มีมาโดนช็อตโดนช็อตโดนช็อต
โอเคโอเค เยี่ยม
ตาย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 
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตายตัวใหญ่ตาย
เยี่ยม โอเค
เฮ้ยเรายังรอดเรายังรอด โปรอ่ะ ทีม L ขึ้นมาได้ไงวะ
อย่างตึงนะเอาจริง
เออเหมือนเล่นกันอยู่สองคนอ่ะ คนนึงมันแบบทำอะไรไม่รู้อ่ะทำประดิษฐ์อุปกรณ์อยู่อ่ะอีกคนนึง
<laughs>
เอ้ยจะเอา
พี่ประดิษฐ์อุปกรณ์
มันอยู่ใกล้กันนะ
เราไป
เออ
เออะ
เพื่อนเรามันเล่นโซโล่หรืออะไรเฮ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่
พี่ผมทำอะไรอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เราว่าเราเข้ารอบเราว่าเราเข้ารอบ เพื่ออะไรก่อน
พี่ผมทำอะไรอ่ะอะไร Oh my god
ได้เดี๋ยวผมลงไปสกัด แป๊บนึง
ของไปตรงไหนวะน่ะเฮ้ยมันมีคนดักไว้อ่ะมันมีคนดักที่เช็คเอาท์
ตายหนึ่งหนึ่งตาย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 หนึ่ง
ระวังข้างหลัง อ้าวทำไมปาไม่โดนเลยวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยโอ้ยเอ้ยข้างๆมี มันตายไปแล้วหนึ่งนะ
ผมยังกลับเล่น Elden Ring อยู่ตอนนี้ <laughs> <laughs>
Hoping to impress the viewers with their
เฮ้ยมีตัวล่องหน
Vogue start our first cash out.
ลองด้วยระวังด้วยระวังด้วย
The Final เป็นเกม Elden Ring
ไปชุบเราได้ไหมไปชุบได้ไหมไปชุบเรา ไม่ทันไม่ทันเอยยังไงก็ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันละ
อะไรวะน่ะเฮ้ย Elden Ring
ได้ยิน
เฮ้ยมันมึง มัน ก็ต้องกลับมา What the hell What the hell นี่ผมเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยผมดูผิดปะเนี่ย
เหมือนจะมีกูกันนะเนี่ย
นี่ FromSoft ไป
มันมีกู
โอเค เอาละ โอ้โอ้เจ็บใครมาใครมาจากไหนไม่รู้แล้ว อะไรกันเนี่ยใจเย็น พี
Teams better keep their heads in the game, June.
่
We just reached the midway point.
นะโม นะโม นะโม
Just stole a cash out, leaving
ไม่ทันเหรอ
ดัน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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยโอ้ยพี่ใจเย็น พี่ใจเย็น
แบบพยายามมีชีวิตรอดพยายามมีชีวิตรอดให้ได้เอาง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรมากนี่จุกมันอย่างเดียวจุกมันอยู่ไอ้มีคนกำลังกดจุก
อะไร
กดอยู่ ไม่นะ
อะไรโอ้โหไม่ทันละ
โอ้ my god
เวรเลย เอ้า
oh my god
พี่มาเข้าไหน ผมไม่ทันละโถย
ปุ่ม ก็เกิดเอง
โหมันกันไว้ดีมากเลย
โอ้ my god 3 นาทีอ่ะ3 นาทีต้องดูอ่ะมันต้องไปยึดต้องไปแย่งแล้วอ่ะ โอ้โห ช็อตกัน 100 เมตรป่ะนี่
เมื่อกี้รอดได้ไงวะ เฮ้ยอะไรอะไรโถ่เอ้ย
ระวังยิงยิงยิงเออนั่นแหละยิงเลยใช้อะไรยิงไม่รู้ อืม
เนี่ยสำหรับคนที่ไปไหนมาไหนก็เดินทางปลอดภัย นะครับผมแล้วก็
It's a game of shadows tonight,
ใครที่ไม่ได้ไปไหนก็ไม่เป็นไร
as our contestants will have to battle through the reduced visibility to claim victory.
นะครับ ขอให้ ปีนี้เป็น ส่งท้ายปีที่ดี และปีหน้าเป็นปีที่ดีแบบคุณโคไข่ปลาไป คุณไม่มีมารยาทเลยผมกำลังคุยกับคนดู
ใครเรียกกู ดีเลย
ดีจนไฟลุกเลยใช่ไหมใช่แล้วครับคนดู ว่า
ใครมันปาแก๊สขึ้นมาวะน่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย มันจะ
Complete team wipe for the big splash.
เราจะเหมือนที่เราจะไม่เริ่มจะไม่สมประกอบเหมือนกันละ
Things are about to get downright destructive in the arena again. The mighty have respawned.
กำลังคุยกับคนดูก็เจอไฟว่าตอนนี้กำลังคุยกับคนดูอีกรอบก็เจอ
เออเจอควัน พิษ โอ้ my god
พี่ใจเย็นๆนะครับ ผมกำลังบอกว่าปีนี้ดีผมไม่ได้โกหก
เอ้ยมี
จะ
คนปาขึ้นมาอีกแล้วเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่เพื่อนเรา
ปีนี้ไม่ใช่ปีที่ดีก็ได้